สวัสดีค่ะ ดิฉันสุธิดาทองขวัญจากบริษัท Chaninat & Leeds นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่อง เจ้าหนี้ตามคำพิพากษานะคะ จะสามารถยึดถือโฉนดไว้เพื่อบังคับคดีได้หรือไม่นะคะ อันนี้นะคะจากประสบการณ์ทำงานแล้วก็ จากคำพิพากษาฎีกาที่เคยมีแนวปฏิบัติกันมานะคะ เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยจะสามารถเก็บโฉนดที่ดินไว้เพื่อทำการบังคับคดีได้ แต่ต้องเป็นกรณีที่ มีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วนะคะ กรณีนี้เนี่ยจะไม่เป็นการที่ เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ย ทำให้เจ้าของกรรมสิทธิ์สูญเสียสิทธิ์ในการ ถือครองที่ดินแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าเมื่อมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วเนี่ย ก็จะมีการบังคับคดีให้เป็นไปตามกฎหมายทำให้ตัวของเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะยึดถือโฉนดไว้ ได้ค่ะ ซึ่งการยึดถือโฉนดที่ดินเพื่อการบังคับคดีนะคะ ไม่ใช่การแย่งการครอบครองไว้ที่จะเป็นการผิดลักทรัพย์หรือว่ายักยอกที่เป็นความผิดอาญาค่ะ ซึ่งกรณีนี้นะคะก็จะ ต่างไปจากตัวของกรณีก่อนที่จะมีคำพิพากษานิดนึง ที่จะเป็นกรณีอย่างเช่น เจ้าหนี้ที่มีการกู้ยืมเงินแล้วยึดถือตัวโฉนดเป็นประกันนะคะ ถึง แม้ว่าการยึดถือโฉนดเป็นประกันเนี่ยจะไม่ได้มีผลเป็นการค้ำประกันหรือว่าจำนองเพราะไม่ได้มีการไปจดทะเบียน แต่ว่า อันนี้ก็จะมีแนวคำพิพากษาออกมาในลักษณะเดียวกันว่า ตัวเนี้ยก็จะไม่ใช่การแย่งการครอบครอง แล้วก็ลูกหนี้ก็จะเรียกคืนไม่ได้ด้วยค่ะ เว้นแต่จะเข้าข้อยกเว้นของกฎหมาย อย่างเช่นคดีขาดอายุความแล้ว หรือว่าหนี้ไม่ได้มีหลักฐานเป็นหนังสือที่จะทำให้สามารถฟ้องร้องบังคับคดีได้ค่ะทำให้เราได้ข้อสรุปนะคะว่าเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยสามารถที่จะยึดถือตัวโฉนดที่ดินไว้เพื่อที่จะมีการบังคับคดีได้เป็นการยึดถือโดยชอบด้วยกฎหมายนะคะ ไม่ใช่การยึดถือครอบครองที่จะทำให้เจ้าของเนี่ยเสียสิทธิ์ใน โฉนดที่ดินหรือว่ากรรมสิทธิ์ในที่ดินค่ะ เมื่อเทียบเคียงจากฎีกาแล้วนะคะ จะเห็นว่าเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาในคดีที่มีการกู้ยืมเงินหรือว่าคดีแพ่งทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะยึดถือครอบครองโฉนดที่ดินได้ เมื่อมีการบังคับคดีกันในคดีของคดีครอบครัว ยิ่งจะเห็นได้ว่านะคะ ตัวของทรัพย์สินหากเป็นสินสมรสหรือว่าทรัพย์สินที่มีกรรมสิทธิ์ร่วมกันระหว่างสามีภรรยาแล้วเนี่ยยิ่งมีสิทธิ์ดีไปกว่าตัวของเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาธรรมดาอีก เพราะว่าตัวของ สามีหรือภรรยาที่เป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยมีกรรมสิทธิ์รวมหรือว่าถือกรรมสิทธิ์ใน ที่ดินหรือว่าทรัพย์สินนั้นอยู่ด้วยค่ะการยึดถือเพื่อการบังคับคดีนะคะถ้าจากคำพิพากษาที่เคยมีมาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นการยึดถือที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใดค่ะหวังว่าเรื่องนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ